ก็สวัสดีนะคะมาพบกันหน้านะคะวันนี้นะคะหน้าก็เอาหวยรัฐบาลไทยนะคะซึ่งเป็น ชุดวัดใจบนนะคะแล้วหน้าก็ เอาชุดวัดใจบนนะคะก็คือมาตัดนะคะก็คือให้ตัวเลขนะคะที่ มันอยู่ในชุดวัดใจเนี่ยคือให้มันแคบลงนะคะเนาะ แต่ตัวตัดนะคะที่นาคตัดออกมาให้นี้นะคะนาคก็จะเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะคะถ้าชอบนะคะก็คือ คัดตัวเลขนะคะที่นาคขีดด้านล่างนะคะก็คือเอาออกมานะคะนาคคิดว่าถ้าสูตรมันยังไม่ไปไหนนะคะ ตัวเลขมันน่าจะอยู่ประมาณแค่นี้นะคะเพื่อนพี่เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาล ประเทศไทยนะคะเป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะทางช่อง ไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะทุกสายงานอาชีพนะคะวันนี้เราก็ มา ดูที่ชุดวัดใจนะคะว่า ตัวเลขออกมาคือ ความน่าจะมาความน่าจะเป็นมันพอที่จะเป็นไปได้ไหม แต่นาคบอกไว้ก่อนนะคะคือทุกอย่างมันคือตามสูตรนะคะ ทุกอย่างคือมันตามสูตรนะคะเพื่อนพี่ แต่สูตรนี้นะคะก็ มันก็โอเคอยู่นะถ้าพูดถึงว่านะคะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันจะออกรอบนอกหรือรอบในนะคะแต่งวดที่แล้วคือมันออกในตัวคำว่าในตัวนี่หมายถึงว่าเลขสี่หลักของหน้านะคะคือมันก็จะขั้วในตัวมันก็จะออกในตัวเลยนะคะอันนี้เดี๋ยวเรามาดู มันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวงวดที่แล้วเดี๋ยวหน้าให้ดู งวดที่แล้วนะคะเพื่อนพี่เนี่ยงวดที่แล้วคือมันจะมาอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่า เลขในตัวคำว่าเลขในตัวนะคะตัวเลข4ตัวนะคะแล้วขั้วออกมานะคะคือมันก็จะลักษณะประมาณนี้นะคะแต่อันนี้มันก็จะเป็นขั้วอีกแบบหนึ่งนะคะ มันจะออกมาวันนี้ หวยออก012นะคะก็เข้า12ก็คือเข้าในตัวนะคะอันนี้นะคะงวดนี้นะคะ งวดนี้นะก็ทำการตัดออกมาแล้วนะคะตัวเลขก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะคะตัวเลขนะคะก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่ลองดูนะคะ ตัวเลขที่ขีดปากกาแดงนะคะก็คือเป็นตัวเด่นที่น่าคัดออกมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็กากบาทเล็กๆอยู่ด้านล่างนี้ก็คือจะเป็นดับคู่นะคะ แต่น่าจะไม่ขีดค่อมนะคะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูยากมันจะเลอะเทอะนะคะ แล้วก็ ตัวที่หน้าขีดปากกาสีน้ำเงินนะคะตัวที่หน้าขีดปากกาสีน้ำเงินคือมันเป็นตัวกันนะคะเพื่อนพี่มันเป็นตัวกัน มันเป็นตัวรอบนอกเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าของหน้าก็คือมันจะมี เลขรอบนอกรอบในนะคะแต่น่าจะใช้ปากกาไม่เหมือนกันนะคะ นี่ แต่จริงๆน่าคิดว่ารอบนอกนี้คือไม่น่าจะไปรอบนอกนะคะมันน่าจะอยู่รอบในนะคะตัวเลขของนาคนะคะน่าจะอยู่รอบในนะคะงวดนี้ รอบในนี้ก็คือจะเป็นตัว ที่หน้าขีดปากกาสีแดงนะคะ ที่หน้าขีดปากกาสีแดงนะคะ เนี่ย แต่ที่ขีดปากกาสีน้ำเงินคือมันเป็นรอบนอกคือรอบนอกอ่ะคือจริงๆน่าคิดว่าไม่น่าออกนะคะรอบนอกงวดนี้ ตัวเลขน่าจะอยู่รอบในรอบในก็ตามที่หน้าขีดปากกาแดงให้นะคะเพื่อนพี่เนี่ยปากกาแดงให้นะคะ เดี๋ยวชุดนี้นะคะเพื่อนพี่ก็ลองเอาไปเทียบชนกับชุด ตรงนะคะชุดตรงของนาคนะคะเนาะชุดตรงของนาคก็คือยังไม่ได้ไปขีด ตัวเด่นให้นะคะว่าคือมันเด่นออกมา ตัวไหนมั่งนะคะ ชุดตรงนะคะถ้าหลักสิบอยู่หลักหน่วยอยู่นะคะคือตัวเลขมันจะอยู่แค่นั้น ชุดตรงแต่ถ้าหลักใดหลักหนึ่งหลุดนะคะหมายถึงว่าอย่างสมมุติว่าหลักสิบหลุดทุกอย่างคือตัวเลขก็จะแปรทันทีนะคะพื้นที่มันนี่เหมือนชุดวัดใจนะชุดวัดใจเนี่ยเวลาหน้าขั้วออกมาแล้วนะคะคือตัวเลขนะคะคือมันจะออกมาโดยประมาณเนี้ยที่นาคทำขึ้นมาเนี่ย แล้วเราก็เอาตัวขึ้นมา คัดออกมาแค่นั้นนะคะแล้วงวดนี้นะคะเด่นนะคะก็ตามที่หน้าขีดปากกาแดงให้นะคะเพื่อนพี่ตามที่หน้าขีดปากกาสีแดงให้นะคะ ตามที่หน้าขีดปากกาสีแดงให้นะคะ ส่วนตัวรอบนอกนะคะก็คือจะเป็น ที่หน้าขีดปากกาสีน้ำเงินนะคะคือรอบนอกรอบนอกนี้น่าคิดว่างวดนี้ไม่น่าจะออกรอบนอกนะคะน่าจะอยู่รอบใน รอบในก็คือปากกาสีแดงนะคะเพื่อนๆพี่ชอบมันไหนแล้วก็ที่หน้าติ๊กกากบาทเล็กๆให้ตรงนี้ตรงนี้คือจะเป็นดับคู่นะคะดับคู่เพื่อนๆพี่จะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้แล้วแต่นะคะอันนี้หน้าก็ทำเขาเรียกว่าอะไรเป็นแนวทางนะคะแล้วดับหลักสิบนะคะอันนี้คือหน้าก็ยังไม่ลงนะเพราะว่า แต่ดับหน่วยนี่คือมันหลุดแล้วมันก็เดินนะคะหน้าก็เลยไม่เอาลงให้นะคะแต่อันนี้คือมันเป็นหลักสิบที่ยังไม่หลุดนะคะยังไม่เคยหลุดเอาอย่างนี้ดีกว่า ดับหลักสิบบนนะคะ ดับหลักสิบบนเนี่ยเพื่อนๆพี่ดูปีที่แล้วนะคะ อันนี้คือของปีที่แล้ว ปีที่แล้วไม่เคยหลุดนะคะ แล้วก็มาปีนี้นะคะ ปีนี้ก็คือปี65นะคะ ปีนี้ก็คือยังไม่หลุดนะคะ ก็คือ ดับหลักสิบไปที่6นะคะ เพื่อนพี่ดับหลักสิบไปที่6นะ ดับหลักสิบบนนะคะ งวดนี้คือได้6เดี๋ยวหน้าขอติ๊กรอเรือไว้ก่อน อันนี้เพิ่งลงนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ดับหลักสิบคือ6นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราดับหลักสิบออก หลักสิบคือ6ออกแล้ว เพื่อนๆพี่ก็สามารถเอาชุดนี้ไปใช้กับชุดบนตรงก็ได้นะคะ ชุดหลักสิบหลักหน่วยบนตรงที่หน้าเคยลงไว้นะคะ ตัดตัวเลขออกมานะคะ มันก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ชุดนะคะ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ก็เหมือนกัน มันก็จะคล้ายๆกันนะคะพี่ๆเอาชุดนี้แล้วก็ชุด บนตรงนะคะ คือมาชนกันตัวเลขที่ตัดออกมาแล้ว ตัวเลขจะเหลืออยู่ไม่มากชุดนะคะอันนี้นาก็ทำมาให้เพื่อนๆพี่ดูประมาณนี้นะคะ เป็นแนวทางนะคะ เพื่อนพี่ เป็นแนวทางนะคะ ใครชอบดับตัวไหนก็คือลองเอาไปใช้ดูนะคะ ส่วนตัวที่นาคเอามาให้เนี่ยก็คือมันจะเป็นดับที่เดินยาวๆนะคะ อันนี้ดับหลักสิบนะงวดนี้ดับไปที่6แล้วก็ชุดวัดใจของนาคก็ประมาณนี้เด่นนะคะ เด่นของนาคก็คือจะเป็นปากกาสีแดงนะคะ แล้วเพื่อนๆพี่ลองเอาที่ปากกาสีแดงลองไปชนกับชุด บนตรงดูนะคะ ตัวเลขออกมา ถ้าสมมุติว่าชุดบนตรงมันอยู่ ตัวเลขมันก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ชุด นะคะ แต่ชุดนี้นะคะ จริงๆอะที่นาคแต้มปากกาแดงให้เนี่ย มันก็สามารถที่จะตัดออกอีกได้นะคะ มันมีเลขดับนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันจะดับอยู่หรือไม่ อันนั้นนาคก็ คือไม่รู้นะคะเพื่อนบีเพราะดับน่ะ พอเวลางวดที่เราจะเอามาดับจริง ๆ มันอาจจะหลุดก็ได้นะคะ เหมือนงวดที่นาคเคยทำมานะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็คือนาคก็เลยเอาเป็นเด่นเลยนะคะ ก็คือแต้มปากกาแดงขีดด้านล่างให้อย่างนี้มาเลย เพื่อนๆที่พี่ที่ชอบชุดไหนก็คัดออกมาแค่นั้นจบนะคะ เพื่อนพี่ไม่มีอะไร ตัวเลขนะคะ ถ้าสมมุติว่าหลักเลขของนาคมันอยู่นะ หลักเลขตัวตัดอยู่นะคะ คือตัวเลขมันจะอยู่แค่นี้ มันจะไม่ไปไหนนะคะ เพื่อนพี่ แต่ถ้าตัวเลขที่นาคชนขึ้นมาเนี่ย คือมันหลุด ล็อกเลขที่นาคคัดขึ้นมานี่คือมันก็จะหลุดหมด แค่นั้นของนาคไม่มีอะไรเยอะแยะนะคะ เพื่อนพี่ก็ให้เพื่อนพี่โชคดีนะคะ นาคก็จะตัด ให้ประมาณนี้แล้วก็จะทำไปจนกว่าหวยรัฐบาลไทยจะออกนะคะ เพื่อนพี่ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ายังไงก็ให้เพื่อนๆพี่โชคดีนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะนาก็ฝากเพื่อนๆพี่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงใจนะคะ แล้วก็ฝากเพจนะคะ ในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะ แล้วก็ ช่อง YouTube ของนาก็จะเป็นคลิปพระเครื่องนู่นนี่นั่นนะคะ เพื่อนพี่เข้าไปกดติดตามชมได้เลย แล้วก็ นาก็ฝากช่องใหม่ของนาคด้วยนะคะ ช่องนาคาพาทัวร์นะคะ เพื่อนพี่เนาะก็เข้าไปกดติดตามชมได้นะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ